ใครที่คิดถึงคุณแทบขาดใจในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณห้าใบ หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดท พลังงานของคนราศีพิจิก Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมาหกใบ แล้วก็ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ที่ขึ้นมา คุณเป็นคนน่ารักสดใส มีเสน่ห์ มีความเก่งนะคะ จิตใจดี มองโลกในแง่ดีนะคะ เก่งทั้งงานนอกบ้านในบ้านนะคะ มีความโรแมนติกอ่อนโยนอ่อนหวานมากๆ แล้วก็เดทเนาะ อาจจะเคยผ่านการอกหักเสียใจมาก่อนไหมนะคะ สี่ถ้วยมีความเหงา มีความเศร้าเหมือนกันที่อยู่ภายในใจ มีเกณฑ์ว่าอาจจะคิดถึงใครบางคนหรือเปล่า หรือว่าคนที่คุณรักตอนนี้อยู่ห่างไกลกันไหม มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกันหรือเปล่า สถานการณ์ไม่เป็นดั่งใจไหม ก็เลยมีความคิดถึง มีความนึกถึง มีความเศร้า มีความเหงาอยู่ในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจนั้นเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ เก้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Temperance พลังงานของคนราศีธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขามีความเครียด ว้าวุ่นใจ วิตกกังวล กินไม่ได้ นอนไม่หลับ อยากพูดคุย อยากปรับใจนะคะ อยากหันหน้ามาพูดคุยกัน อยากมาคืนดี ต่อสู้กับความคิดของตัวเองหนักมากนะคะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่มีหนักมาก พยายามเรียนรู้ พยายามฝ่าฟัน พยายามหาทางก็ได้นะคะ ว่าจะทำยังไงดี แล้วก็ เด็กถือดาบตามมองตามส่องเรื่องราวของคุณอยู่ มีเกณฑ์ว่าน่าจะมีปัญหามีประเด็นกันจริงๆนะคะ เขามีความเครียดมากๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็พยายามหาทาง พยายามคิดหาวิธีนะคะ ที่จะคืนดีกับคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ The Sun นะคะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา คือเป้าหมายในชีวิตของเขา คือความสุขในชีวิตของเขา คือเป้าหมายที่เขารอคอยนะคะ อาจจะมีความห่างไกลกันด้วย Judgment นะคะ เขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายหัวใจคุณ หรือว่าทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็ได้ตอนนี้ เขารู้แล้วนะคะ เขารู้ตัวแล้ว เขาสำนึกผิดแล้วนะคะ เขารู้ใจตัวเองแล้ว เขาอยากแก้ไข เขาอยากปรับปรุง เขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ของปัญหา ไม่อยากอยู่ในช่วงของปัญหา อยากคืนดีกันแล้ว ไม่อยากเครียดแล้ว ไม่อยากเป็นห่วงคุณแล้วนะคะ อยากพูดคุย อยากปรับใจ อยากคืนดีแล้ว สี่เหรียญนะคะ เก็บตัวเก็บใจนะคะ หัวใจนี้เป็นของคุณ เป็นของคุณเพียงคนเดียว คิงถือไม้นะคะ แก้ไขปัญหา ความรักที่มีในใจเขานะคะ ยังเป็นของคุณ คุณยังเป็น passion เป็นแรงบันดาลใจในตัวเขา ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามา หรือว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังในตัวเขา มีปัญหามีประเด็นที่ ที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เลยอาจจะมีการนิ่งๆเงียบๆ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เคลียร์ใจกันนะคะ พลังงานของคุณก็ยังคงรักเขาอยู่นะคะ เขาก็คือเจ้าของหัวใจของคุณเนาะ พลังงานของเขาคุณก็เป็นเจ้าของหัวใจของเขา เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขา เป็นความสุขในชีวิตของเขา เขาเครียดมากๆนะคะ เครียดวิตกกังวลว้าวุ่นใจกินไม่ได้นอนไม่หลับพยายามหาทางหนักมาก ที่จะมาพูดคุยปรับใจกับคุณหรือว่ารู้สึกผิดสำนึกผิดมากๆในปัญหาในประเด็นที่เขาก่อขึ้น ที่เขาทำร้ายหัวใจคุณนะคะ เขาอยากคืนดีกับคุณแล้ว เขาอยากมารักกับคุณแล้ว ตามมองตามส่องคุณเป็นเงาตามตัวเลยนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เขาคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ